สวัสดีครับ วันนี้ ธรรมชาติบำบัด Home Remedy นะครับผม จะพาพี่น้องมา รู้จักกับต้นกรกน้ำนะครับ ต้นกรดน้ำยันยาสมุนไพรนะครับผม เดี๋ยวเราไปหากันเลย ครับ ต้นกรดน้ำก็เป็น ต้นสมุนไพรที่ เราหา ได้ตามบ้านของเรานะครับ ที่สวนที่นาครับ มันเป็นวัชพืชชนิดหนึ่งนะครับ ที่ขึ้นมาแก้อาการผื่น แล้วก็การคันนะครับผม นี่คือ นี่แหละครับผม ลักษณะลักษณะต้น จะเป็นอย่างนี้นะครับ ดูชัดๆนะครับผม นะครับผม นี่คือ ต้นแล้วก็จะมีดอก สี ขาวๆนะครับ เรามาแก้อาการ เป็นผื่นนะครับ หรือว่าคันนะครับ บางที่นะครับผม ก็เอามาต้ม ต้มแล้วก็เอามาอาบก็ได้นะครับผม แต่ว่าถ้าอยากให้เห็นผล เร็วหน่อยก็เอามาขยี้ๆนะครับ แล้วก็เอามาถูกับ ตรงที่มันขึ้นผื่นที่มาคันนะครับผม อันนี้ช่วยได้นะครับผม ครับ เดี๋ยวเราก็เอา ตัวยาเนี่ยเอามาล้างครับ ล้างเสร็จแล้วเราจะ เราจะโขลกโขลกให้มันละเอียดนะครับ เราจะเอาน้ำนะครับ เอามาทาตัวที่มันเป็นผื่นนะครับ โอเค ตอนนี้เดี๋ยวเราจะมาโขลกนะครับ โขลกโขลกตามให้ ให้มันละเอียดนะครับ โอเคนะครับ เราโขลก โขลกจนเรื่อยๆจนมี น้ำออกมาเงี้ยครับผม เป็นเขียวๆนะครับ เขียวปิดเลยนะครับเหมือนยาเขียวเลย
Jesus, thank you for Mister Sin. He was strong, he was angry and strong and smart good. In Jesus' name, amen.
นี่นะครับ อันนี้เดี๋ยวเราจะทา ตรงที่เป็น ขาที่มีผื่นนะครับ เดี๋ยวเราจะทา เราจับ จับเอาอย่างนี้แล้วก็ทาอย่างนี้นะ
ป๊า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 ฮนาขอร้องฮนาขอร้องเพลงหน่อยป๊า
โอเคนะครับ เดี๋ยวเราก็ทาขานี่ครับ ทาที่มีผื่นนะครับ ทาไปเรื่อยๆนะครับ ทาทั้งตัวเลย น้ำมันจะออกมาสีเขียวหน่อยนะครับ
วันนี้เรามาจากคา
โอเคนะครับ ทายาไปเมื่อวาน ตอนนี้แผลเริ่มจะ แห้งแล้วนะครับผม ยากรดน้ำนะครับ ครับยาตัว ต้นกรดน้ำนะครับ ถ้าหากว่าเรา แพ้ไหมไม่แพ้ไหมนะครับ เราก็เอา เอามาทดสอบทาก่อนนะครับ ไม่ต้องทาเยอะ ทานิดๆหน่อยๆก็พอนะครับ ตรงที่เราคันนะครับ เพราะว่าพืชทุกชนิดนะครับ ผมก็มีข้อดีแล้วก็ข้อเสียนะครับ อันนี้ก็พูดไว้ให้พี่น้องได้พิจารณา ดูนะครับ เพราะว่าบางอย่างเนี่ยเราแพ้สำหรับบางคน แต่ก็ไม่ใช่สำหรับทุกคนนะครับ แต่ว่าตัวเนี้ยดีนะครับสำหรับผมที่เอามาใช้นะครับผม ครับ ขอให้พระเจ้าอวยพรครับผม